สวัสดีครับผม หลังจากที่เราผสมเกสรไปแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 3 เดือน 4 นะครับผมเราเริ่มมาเช็คลูกกันว่ามันจะติดประมาณไหนครับผม แล้วทีนี้เราจะใช้ตะข่ายประมาณไหนครับ เรามาเช็คกันครับผมเพราะว่าบางจันมันก็ติดบางจันมันก็ไม่ได้ติดเยอะนะครับผม อย่างจันนี้มันก็ไม่ค่อยติดนะครับ เราจะปล่อยมันครับผม เราจะไม่ห่อครับผม เรามาเช็คเลยว่ามันติดขนาดไหนครับผม นี่ครับมันก็ติดประมาณนี้ จันนี้ก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ จันนี้ก็พอได้นะครับผม ประมาณนี้ ลูกก็สวยดีครับ เราคัดเอาแค่ใส่ประมาณ3 โลครึ่ง เราจะห่อถุงตะข่ายนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ